ที่ 4 กุมภาเพิ่งโดนฟ้องล้มละลายแต่ไม่ได้ไปศาลเราจะโดนอะไรเปล่าก็คงโดนล้มละลายแหละถ้าไม่ไปอะครับก็เดี๋ยวเขาก็มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเดี๋ยวก็มีหมายมาหาคุณที่บ้านแหละครับว่าถูกพิทักษ์ทรัพย์แล้ว คุณสิงหาการคืนรถยนต์เกือบ10 ปีแล้วไม่เห็นหมายบังคับคดีมาติดบ้านสักทีไม่รู้เขาจะฟ้องไปหรือยังคืนนี้ขึ้นไปตั้งแต่ ก็คงไม่ฟ้องแล้วมั้งครับ คงไม่ฟ้องแล้วอยากรู้ว่าฟ้องไม่ฟ้องไปเช็คที่ศาลที่เรามีภูมิลำเนาอยู่อะครับตามทะเบียนบ้านนะครับ ไปเช็คดูว่ามีสารระบบชื่อเราถูกฟ้องหรือเปล่า ถ้าไม่ฟ้องหรืออะไรก็หมดอายุความไปแล้วครับคุณชวลิตทยอยดูคลิปได้ความรู้เยอะมากตกผลึกการเงิน นี่ดีมากครับผม คุณอินนากะรถมอเตอร์ไซค์กรณีมีอุบัติเหตุซ่อมไม่ได้แล้วยุติการส่งมา8 ปีมีผลอะไรไหมครับจะโดนฟ้องไหมครับ อุ้ยถ้ามันฟ้องมันฟ้องไปนานแล้วมั้งครับ8 ปีแล้วมันคงไม่ฟ้องแล้วมั้งครับไม่น่าจะฟ้องนะ8 ปีแล้ว คุณเองเจิ้งโค้ดตอนนี้ทรัพย์โดนขายทอดตลาดไปแล้วเราควรทำยังไงต่อไปคะก็เดี๋ยวเขาจะมีแจ้งส่วนต่างมาว่าเป็นหนี้ส่วนต่างเท่าไหร่ก็ไปเคลียร์เขาตรงนั้นไปเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ขอผ่อนขออะไรว่าไป ต้องไปปรึกษาคุณเป็นทางการไหมไม่จำเป็นหรอกครับไลน์มาคุยกันก็ได้เนี่ยไลน์ @Antonio ตัววิ่งด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวตอบให้ฟรีไม่เสียตังค์ คุณ KO ไมครอนผ่านชีวิตมาจนถึงอายุ60ผ่านการถูกฟ้องมาหลายครั้งประหยัดกินประหยัดใช้ ไม่รู้รอดมาได้ยังไงใช้หนี้หมดไม่ปีที่แล้วทุกวันนี้ไม่มีหนี้แล้วครับเข็ดแล้วครับ นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละพี่เขาจะเขียนว่าไม่รู้รอดมาได้ไงผมเองก็เหมือนกันผมเองก็เคยเป็นหนี้เป็นสินระเนระนาดก็ไม่รู้รอดมาได้ไงเหมือนกันคือเอาอึดเข้าไว้อะอึดเข้าไว้นะอึดเข้าไว้คุณอนิวัฒน์ช่วงนี้หลายธนาคารโทรมาตามทุกวันไม่ต้องรับได้ไหมก็ถ้าคุณไม่รับเนี่ยโอกาสที่จะถูกฟ้องเร็วสูงใช้คำนี้แล้วกัน เพราะว่าเขาถือว่าเขาติดต่อคุณไม่ได้ก็มีโอกาสฟ้องเร็วส้มใสชาแนลฟังพี่อู๋มีกำลังใจขึ้นเยอะตอนนี้ haircut ปิดไป2บัตรแล้วค่ะเหลืออีก1เจ้าสู้ต่อโอ้เยี่ยมเลยครับสวัสดีครับเสี่ยอู๋จำผมได้ป่ะครับตอนนี้ เรื่องหนี้ชิวๆแล้วครับน่าจะจำได้นะพี่ที่ทำงานอยู่ที่ระยองป่ะผมไปลงทุนอเมริกาเตรียมเกษียณมีปันผลทุกเดือนหลักร้อยดอลลาร์แล้วเป้าหมายหลักพันอ๋อครับผม คุณสิงหาผมคืนรถเกือบ10ปีแต่ยังไม่ถึงครับเหลือ2ปีถึงครบ10ปีกลัวไปปิดบัญชีเขาอายัดไปเปิดบัญชีเขาอายัดเงินฝากครับไปดูว่าเขาฟ้องหรือเปล่าถ้าเกิดเขาฟ้องมีไปดูที่ไปเช็คที่ศาลเนี่ยที่ผมบอกอะว่าเราถูกฟ้องเปล่าถ้าเราถูกฟ้องแล้วถูกพิพากษาไปเมื่อไหร่อายุความ10ปีหลังคำพิพากษาถ้าเกิดเขาเจอเขายึดได้แต่ว่าธนาคารบัญชีธนาคารอย่างที่ผมบอกโอกาสที่จะเจอค่อนข้างยากครับคุณบอริง พี่อู๋ครับมีคนจะเอาบ้านมาขายให้ผม2ล้านเขาโดนศาล สั่งฟ้องหนี้ OD 2ล้านกว่าบาทแบบนี้ตัวบ้านจะมีปัญหาไหม ไม่มีสิถ้าเกิดเขาขายคุณคุณก็ต้องเอาเงินไปคืนธนาคารมันได้ครบมันถึงจะไถ่ถอนแล้วมันต้องโอนโฉนดให้คุณแปลว่าถ้ามันโอนโฉนดให้คุณได้แล้วมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วคุณชุติการถ้ามีจดหมายพิทักษ์ทรัพย์มาเราไม่ไปศาลเลยจะโดนจับเปล่าคะจดหมายพิทักษ์ทรัพย์ก็คือถูกฟ้องล้มเหรอไปเหอะไปหน่อยไปหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเขาพิพากษาให้คุณล้มละลายเกิน3ปีนะคือกฎหมายล้มละลายเนี่ยมันจะต้องถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดก่อนแล้วก็ถึงตัดสินล้มละลายอีกทีหนึ่งมันจะมีช่วงระหว่างพิทักษ์ทรัพย์จนถึงล้มละลายเนี่ย ช่วงนี้คุณควรไปนะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะการล้มละลายมันไม่ใช่3ปีนะคือขั้นต่ำสุดคือ3ปีนะมันแล้วแต่ศาล5ปี7ปี10ปีนะ ไปหน่อยเถอะครับไปเหอะไปดีกว่านะครับไปดีกว่านะไปโดนหมายจับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอาจจะโดนกันนะแต่ต้องขออภัยผมไม่ใช่ทนายความนะ แต่ว่าไปเหอะไปแล้วเราก็ไปฟังเขาอ่ะเราก็ไม่มีสภาพจ่ายหนี้อยู่แล้วก็ไปฟังแสดงตัวตนนิดนึงแค่นั้นเองแล้วจะโดนยกเลิกสินเชื่อบ้านสินเชื่อบัตรเครดิตได้เหมือนโดนยกเลิก OD ไหมสินเชื่อบ้านมันยกเลิกไม่ได้ถ้าคุณจ่ายตรง มันไม่ใช่วงเงินหมุนเวียน ภาพไหมเงินกู้กับวงเงินหมุนเวียนไม่เหมือนกันนะ เงินกู้ก็คือ คุณได้เงินก้อนมาแล้วคุณจะจ่ายคืนเขาเป็นงวดๆในเงินกู้ แต่เงินหมุนเวียนก็พวกบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดอะไรพวกเนี้ยOD อย่างเงี้ยเขายกเลิกได้ นะครับสินเชื่อบ้านยกเลิกไม่ได้หรอกยกเว้นถ้าคุณจ่ายไม่ตรงจ่ายผิดเงื่อนไขเขาก็ยกเลิกสัญญาแล้วก็ฟ้องอ่ะ นะครับ สินเชื่อบัตรเครดิตถูกยกเลิกได้นะบริษัทที่บ้านจดใหม่มา3ปี transfer ลูกค้ามาจากบริษัทเก่ายอดมันตก 70% แค่ไม่มีหนี้กำลังชั่งใจว่าจะเลิก แต่คนมีอำนาจเขาบอกเลิกไปจะทำอะไรเลิกไปจะทำอะไรเป็นคำถามที่ อ้าวถ้าเกิดเราทำอยู่แล้วมันเจ๊งเนี่ยทำไปเพื่ออะไร <laughs> ว่าไป ไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็งงๆกับตรรกะบางคนนะถ้าเลิกไปทำอะไรกินอ้าวแล้วที่มึงทำกินอยู่ทุกวันเนี้ย มึงเจ๊งทุกเดือนเนี่ยแล้วมึงทำไปเพื่ออะไรหลายคนเอ้าเจ๊งทุกเดือนแล้วมันเอาเงินมาได้มีเงินใช้ได้ไงก็มันเงินกู้ไง เงินกู้ OD ไงวงเงินกู้ PN วงกู้ LC ไง มันก็ไปกัดกินเงินกู้ไงสุดท้ายลงไม่ได้ก็ต้องขายทรัพย์ใช้หนี้อย่างเดียวอะนะคือถ้าเกิดทำธุรกิจแล้วมันเจ๊งจะทำไปเพื่ออะไรอะอยู่เฉยๆดีกว่าไหมเจ๊งทุกเดือนเดือนละสมมุตินะคุณมีวงเงิน OD อยู่10ล้านคุณทำเจ๊งทุกเดือนเดือนละ 300,000 แต่คุณไม่รู้สึกตัวว่าเจ๊งไงเพราะคุณมีวงเงิน OD 10ล้านไงคุณก็ไปใช้ในวงเงิน OD ไง นะเดือนละ 300,000 ปีหนึ่ง3ล้าน3ปี OD แม่งก็เต็มแล้วนะแล้วลูกค้าผมหลายๆคนจะมารู้ตัวก็ต่อเมื่อ OD เต็มไงทำไปทำมาเฮ้ย OD กูเต็มแล้วว่ะกูขยับไม่ได้เลยนะลูกค้าผมคนแม่งมีวงเงิน OD รวมวงเงิน working cap ทั้งหลายแม่งเป็นร้อยอ่ะถามว่ามีสต็อกอยู่เหลือเท่าไหร่พี่สต็อกเหลือไม่ถึง10ล้านอ่ะ เอาแล้วเงินพี่หายไปไหนเนี่ยเป็นร้อยล้านเนี่ย <laughs> ตกใจเฮ้ยเออว่ะจริงว่ะเฮ้ยเงินผมหายไปไหนวะเป็นร้อยก็มานั่งคิดกัน ทำงบกำไรขาดทุนดูเอาพี่ขาดทุนอยู่ทุกเดือนนี่ว่ะเดือนละล้านเนี่ยตอนนี้พี่ขาดทุนอยู่เดือนละล้านเนี่ยพี่ขาดทุนเดือนละล้านมากี่ปีแล้วเนี่ยมันก็ไปกัดกินอยู่ใน working cap ดิ นั่นแหละเพราะนั้นเนี่ย ถ้าทำไม่มีกำไรไปทำทำไมอะอยู่เฉยๆนั่งหายใจดีกว่า ถูกไหม นี่ผมไม่รู้นะ คุณน่าจะเป็นพวกผู้ใหญ่ก็คุณพ่ออะไรเงี้ย คุณพ่อคุณแม่พวกเนี้ยนะเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเดิมเนี่ยเขาก็จะคิดแบบเนี้ยส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะคิดแบบนี้พี่ครับถ้าโดนบังคับคดีแต่ผมไม่มีทรัพย์สินแล้วหมายบังคับคดีจะมาถึงที่บ้านไหมหมายบังคับคดีไปตามทะเบียนบ้านอยู่แล้วไม่มีทรัพย์สินก็เป็นแค่กระดาษใบหนึ่งแค่นั้น มันก็เป็นแค่กระดาษหนึ่งใบเพราะมันทำอะไรคุณไม่ได้ไม่มีทรัพย์สินไม่ต้องไปกลัวอะไรหรอกครับ คุณ KP บอกว่าผมเข้าใจประสงค์ดีของคุณอูมากๆแปลกใจแค่คนที่มาด่านี่ประหลาดดีครับ คือบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องไปสนใจมันดิมันคอมเมนต์ด่าอะไรเงี้ย มันไม่สนใจได้ไงพี่มันเด้งขึ้นมาใน notification น่ะ <chuckles> มันเด้งขึ้นมาบางทีก็เข้าไปเปิดอ่านเนี่ยพอเปิดอ่านปุ๊บโอ้โหของขึ้นเลยทีนี้ <chuckles> เมื่อวานแม่งก็มีบางคนเขามาเขียนเลย อะไรนะคือผมอะประสบอุบัติเหตุ หน้าผมเนี่ยกรามผมเนี่ยหลุดเลยนะตอนผมรถชนประสบอุบัติเหตุแล้วบังเอิญเนี่ยพอประสบอุบัติเหตุตรงเนี้ยกรามมันแตกหมดเลยตรงเนี้ยผมใส่เหล็ก แล้วพอตอนที่จังหวะใส่เหล็กคุณหมอเขาเขยื้อนกรามมันเนี่ยมันก็เลยแบบ ฟันผมมันเลยหายไปซีกนึง ทีเนี้ยไอ้ตอนหายเนี่ยไอ้ฟันซีกเนี้ยมันเล็กมากมันไปใส่ฟันปลอมไม่ได้ผมก็เลยไม่เป็นไรเก็บไว้แม่งเงี้ยแม่งมีคนเข้ามาคอมเมนต์รำคาญเห็นฟันล่างมึงแล้วรำคาญอะไรเงี้ย ผมว่าโอ้โหไม่โมโหมากเลยมันก็เขียนด่าอะไรมันผมเลยเขียนว่าเสือก <chuckles> เขียนไว้คำเดียวเสือก คือ มึงบ้าป่ะเนี่ยมึงมีความสุขกับการมึงมา บูลลี่คนอื่นเขาเหรอวะกูไม่เข้าใจนะไอ้พวกแบบเนี้ย เดี๋ยวถ้าให้ดูช่องกฎช่องทางกฎหมาย เล่นแม่งให้หมดเลยแม่งมาดูหมิ่นกู เอาแม่งให้หมดเลย แล้วไม่รับคำขอโทษไม่รับอะไรทั้งสิ้นกูเอาเงินอย่างเดียวกูเงินมาจ่ายเงินเดือนลูกน้องกูอย่างเดียวเลย แม่งขออภัยนะขอบคุณนะครับที่หวังดีกับผม <chuckles> คุณ KP ว่าอ้าวแบบนั้นก็ควรลดหลักทรัพย์ด้วยไหมครับใช่จริงๆก็ควรต้องลดไงแต่แบงค์มันเคี่ยวไง โดนบังคับคดีต้องทำใจใช่ไหมครับการโดนบังคับคดีมันบางทีมันก็ไม่ต้องทำใจมันต้องดูว่า คืออย่างนี้ไม่ใช่ว่าเป็นหนี้แล้วทำใจเว้ยปล่อยแม่ง ไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้น หมายความว่าคุณต้องดูว่า คุณแก้ปัญหาได้หรือเปล่า ถ้าคุณยังแก้ปัญหาได้ยังเอาอยู่ก็แก้ไม่ใช่ว่าเป็นหนี้ปล่อยแม่งไปเลยไม่ใช่นะครับถ้าแก้ปัญหาได้อยู่ก็แก้ แต่ถ้าดูแล้วมันแก้ไม่ได้ไม่ต้องไปฝืนแก้แก้ไปมันไม่จบนึกภาพไหมมีเงินอยู่10ล้าน เป็นหนี้อยู่40ล้านเงี้ยจ่ายเงินไป10ล้าน หนี้มันก็ไม่หมด นะแต่เงิน10ล้านที่คุณมีอยู่อะ แทนที่คุณจะเอาไปทำธุรกิจ แล้วค่อยๆเอาเงินไปจ่ายเขา หรือถ้าเป็นสไตล์ผมดูแล้วแม่งกูจ่ายไม่ได้กูเอาเงิน10ล้านทำธุรกิจแล้วปล่อยแม่งเลย เสียก็เสียไปอยากฟ้องล้มก็ฟ้องไปนะเอาตัวเองให้รอดครอบครัวให้รอดหลายๆคนที่จะชอบพูดว่าสอนให้คนทำคนชั่วมึงลองมาเป็นเองดูมั่งดิมึงลองมาเป็นเองดูบ้างถ้าไอ้พวกนี้ที่มันมาด่าผมผมอยากจะนั่งอ่ะมึงเป็นหนี้เขา40ล้านมึงมีเงินอยู่10ล้านอ่ะมึงเอาเงิน10ล้านไปจ่ายเขาจนหมดมึงก็ไม่หมดหนี้อ่ะ ถ้าเป็นมึงทำไหม มึงยังมาพูดเอาดีเอาเท่คือมันก็ ถ้ามุมมองผมอ่ะ ผมจะบอกลูกค้าปล่อยแม่งไปเถอะพี่ <chuckles> นะถ้าดูแล้วไม่รอดอ่ะเก็บเงินหน้าตักเอาไว้ นะไม่ห่วงลูกเหรอไม่ห่วงเมียเหรอ ไม่ห่วงตัวเองเหรอ แบงค์ไม่ต้องไปห่วงแบงค์หรอกมันเป็นสถาบันมันเป็นธุรกิจดูดิกำไรแม่งเป็นแสนล้านอ่ะ <chuckles> นะกำไรแม่งเป็นแสนล้านนะแบงก์อ่ะกูจะไปห่วงมันทำไมวะ โอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับไปแล้วครับ